สวัสดีครับนี่เจช่างแมวครับวันนี้นำแสดงตรวจเช็คซ่อมแอร์บ้าน PANASONIC นะครับ มีปัญหานะครับพานา มีปัญหารุ่นนี้นะ รุ่นเอ่อ C S P N หนึ่งแปด S K T นะครับ มีปัญหา เปิดติดนะครับไฟทางกระพริบสองครั้งนะครับ ไม่เย็นนะครับ ลม เปิดไปสักพักก็จะตัดดับนะครับ รีโมทก็จะเป็นประมาณนี้พนา ดูหน้าตากันเปิดไฟต้องใช้รีโมท นี่นะครับ โอเค ตัวนี้อาการเหมือนเซ็นเซอร์มีปัญหาแต่ไม่ใช่นะเซ็นเซอร์ต้องมันต้องเย็นนะครับ เป็น อาร์ สามสิบสอง ด้วยนะครับตัวนี้ นี่ อาร์ สามสิบสอง อ่ะมาดูพัดลมคอยร้อนนะครับ หมุนนะครับ อาร์ สามสิบสอง เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนจะตัดไปนะ มันจะมีความเย็นนะครับเดี๋ยวจับกระแสดูนะครับแป๊บนึง กระแส ห้าจุดหก แอมป์นะครับ อ่ะโอเคครับแกเป็นน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งแสดงว่าน่า น่าจะซึมนะครับ น้ำยาน่าจะซึมนะเนี่ย อ่ะกระแส สามจุด สามจุดแปด แปดห้านะครับ แล้วเจ้าของบอกไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะครับ เนี่ย กระแส หายไปสามแอมป์นะครับ อย่าซึมนะ เนี่ยเขาก็ไม่ตันนะครับ ยาน่าจะขาดหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค เสร็จก็ต่อเกตนะครับรายที่สองมาต่อเอ่อตอนนี้ได้ ยาเหลือดูอยู่ยี่สิบนะครับ ก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับ ตอนนี้คงต้องเติมน้ำยา ดูก่อนนะครับ อ่าสามสองนะครับ แล้วก็ลูกค้าเห็นบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะฮะเรื่องเรื่อง ก่อนหน้านี้ผมต้องเติมน้ำยาน่าจะเริ่มมีปัญหารั่วซึมนะครับ ยังไงต้องเติมเทสดูก่อนนะฮะ ยี่สิบ เหลือโดดนะครับ ยี่สิบที่ได้ ตอนนี้กระแสสี่แอมป์แล้ว เพราะว่าพอเป็นน้ำแข็งแล้วก็จะตัดเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ ก่อนหน้านี้ช่างก็เพิ่งมาล้างไปนะครับ เติมนะครับ สิบแล้ว เติมให้ได้กระแสตามเหตุนะครับ สิบห้าแอมป์นะ อยู่ใกล้เคียงครับว่าอยู่ในร่มอยู่ อ่าเติมให้ ให้น้ำแข็งหายนะครับ สิบ ไปเรื่อยนะน้ำแข็งก็จะเริ่มหายนะครับ มีปัญหา คอมเพรสเซอร์ก็จะเป็นน้ำแข็งนี่แหละ ในถังน้ำยาเป็นน้ำแข็ง จะเติมไม่เข้านะไม่ใช่อะไร การเขาถ้า เป็นน้ำแข็งแล้วก็จะตัดนะครับ ไฟร้อนจะหยุดทำงานนะครับ นี่ทำไมต้องเอา ถังมาแช่น้ำนะ เย็น เป็นน้ำแข็งเติมไม่เข้านะ เกจนี้ใช้เกจสีแดงนิดนึงครับเพราะว่า ไอหัวเกจน้ำเงินไม่ดีนะครับ สุดท้ายก็ปิดรีโมทแล้วเปิดใหม่นะครับ แล้วค่อยไปรีเซ็ตอีกทีนะครับ ต้องรีบเติมกัน ถ้าแช่น้ำนี่ฟีดวิ่งปื๊ดปื๊ดเลยนะ ถังเป็นน้ำแข็ง อืม ดูก่อนว่ามีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้สี่จุด เก้าเก้านะครับ อืมเกินไปห้าแอมป์แล้วนะครับ วัดความร้อนที่แผงแล้วนะฮะ อันนี้วัดด้านข้างนะครับ โอ้ลมออกด้านข้าง อ่าสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ อ่ะพอตอนนี้ไม่ขึ้นน้ำแข็งแล้วนะครับ อ่าตัด เห็นนะครับแต่ว่าก็ยังตัดเซ็นเซอร์อยู่นะครับ เดี๋ยวจะลอง reset ดูนะครับหรือว่า ไม่ไหวแล้ว กดปุ่ม reset ตัวนี้นะฮะ กด reset แล้วก็ยัง time ก็ยังติดอยู่นะ หรือว่าเซ็นเซอร์ก็จะไปด้วย วัดความร้อน หน้าไฟร้อนนะครับ สี่สิบสองจุดเก้านะครับ โอเคครับก็ยังตัดอยู่ดี อย่างนี้คงต้องเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์น้ำแข็งน่าจะมีปัญหาด้วยนะครับ PANASONIC นะครับ เก้าพัน บี ที ยู สองถึง สองหมื่นสี่ บี ที ยู นะครับ โอเคนี่แกะมาแล้วครับตัวนี้ต้องแกะเก็บไว้นี่ เซ็นเซอร์อยู่นี่ครับ ถอดถอดเคสนี้ออกมานะครับ โอเคถอดมาแล้วนะวัดค่าตัวเดิม ที่วัดได้ เทอร์มิเตอร์ ของตัวละลายน้ำแข็งนะ สิบห้า เค นะ ตั้งวัด เค โอห์มนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์อุณหภูมิ มันจะมีความเย็นอยู่หน่อยๆนะครับ สิบเอ็ดจุดสองแปด นะครับ น่าจะเป็นอยู่นานแล้วนะครับ ดูตัวใหม่นะฮะ สิบห้าจุดห้าศูนย์นะฮะ ก็เทอร์มิเตอร์อุณหภูมิ สิบเอ็ดจุดสองแปด นะครับ โอเคโอเคต้องลองเปลี่ยนดูก่อนนะฮะรอดไม่รอดว่ากันอีกทีนะครับ แล้วที่ฝาก็มีโค้ดนะครับ ต้องใช้ ที่มันถ่ายนะ ได้แกรมอยู่ อ๋อเป็นสีสายนะไม่ใช่โค้ด ตารางเปรียบเทียบ โอเคครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดละเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับไฟไทม์หน้า ตอนนี้ไม่กระพริบแล้วนะครับ
อืมก่อนจะกระพริบสองทีมั้ง
อืมใช่ครับ เมื่อกี้เติมน้ำยาไปมันก็ยังตัดอยู่นะครับ มันเป็นสองอาการในเครื่องเดียว มันไม่ใช่อาการเดียว เซ็นเซอร์ก็ถูกอะแต่ว่า อ่ะโอเค อันนี้เอ่อไม่ตัดกระพริบแล้วนะครับแต่ว่า เอ่อไม่มีกระพริบเซ็นเซอร์นะแข็งนะแต่ว่าคอมดับเองนะคอยร้อนตัดไปเฉยเลย ไม่มีกระพริบนะครับแต่ว่า อ๋อไฟทางก็กระพริบแล้วแต่ว่า สั่งตัดนะครับเดี๋ยวดูกัน โอ้ยมันเป็นรายอาการจัง นี่นะครับ กระแสไม่ขึ้นนะคอมพิวเตอร์ตัดนะครับ วัดไฟดูก่อน เป็นรุ่นไหนวะเนี่ยเดี๋ยว ทำไมมันตัดอ่ะ ใส่จะไม่ธรรมดานะอ่ะทำงานแล้ว ยังไม่ได้วัดไฟเลย เดี๋ยวเช็คโวลต์ก่อนแล้ว โวลต์ก็มาสองร้อยสามสิบเอ็ดโวลต์นะครับ อยู่ตัดอุณหภูมิเฉยเลย รอดูทีนะครับ อ๋อโอเคมันอาจจะอยู่ซอกแคบนะครับ เดี๋ยวช่างลองลดอุณหภูมิดู นะเปิดไปที่ยี่สิบองศาดูนะครับเดี๋ยวเอาตัวจับอุณหภูมิมาจับนะครับ จากเมื่อกี้มันมีปัญหานะโหมด auto ใช่ไหมก็เลยเปลี่ยนโหมดนะฮะมาโหมด cool นะฮะแล้วตั้งยี่สิบองศา พอดูแล้วตัดจากคอยเย็นนะฮะ โหมดมาเป็น cool เลย auto ไม่ใช้นะครับ ลองดูสิมันจะมีผลไหม เมื่อกี้เย็นแป๊บเดียวก็ตัดเดี๋ยวครับ อ่ะแล้วก็ล็อกแอร์ด้วยนะครับ ให้อ่าไม่ให้ไม่ให้สวิงนะครับขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาไม่สวิง ต้องการให้ความเย็นตรงออกไปนะฮะ จุดนี้ ยี่สิบเอ็ด จุดสาม รู้สึกได้ยี่สิบนะครับยี่สิบก็ตัดนะ โอเคช่างก็แกะดูค่อยร้อนหน่อยครับ อยากรู้เป็นยังไงรุ่นนี้อ๋อ รุ่นนี้เป็นแผง electronic ด้วยนะครับ พัดลมเป็นอินเวอร์เตอร์นะ มอเตอร์เป็น ดี ซี สองร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ เบอร์ก็นั่นนะ เอ อาร์ นั่นนะ เอ็ม ยู หกสี่ศูนย์ห้า เอ ซี สี่สิบวัตต์นะ มอเตอร์ สิบแปด ไมโคร สี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะ คาปา คาปามีฝาครอบนะครับ วงจรอยู่นะเมื่อกี้สงสัยเอ๊ะทำไมมีฝาครอบเลยแกะดู เป็นมอเตอร์อินเวอร์เตอร์นะตัวนี้ สกมมอเตอร์คอยร้อนนะครับคอมเพรสเซอร์เป็นธรรมดานะครับ ปกตินะ ลองดูก็ได้แค่ สิบเก้าจุดเก้า นะครับ จุดแปดอยู่ ใส่ต้องแวคคัมหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ไม่ตัดอีกแล้ว เอาให้แน่นะครับ สิบเจ็ดจุด ไอ้สิบเก้าจุดเจ็ดนะตอนนี้ เดี๋ยวรอดู ตามหลังต้องลงให้ถึงสิบห้านั่นแหละ ห้า อ่ะรอบนี้ตั้งใหม่อีกครับ เอาสิบหกองศาแล้วก็ปรับ speed พัดลมนะครับ หรืออาจจะเป็นที่พัดลมเบานะเมื่อกี้ นี่ auto นี่ตัดไปเลย สามพัดลมสูงสุดเลยนะครับ ต้องการให้ระบายความเย็นออกเต็มที่นะครับ โอเคครับตอนนี้ไม่ตัดแล้วนะครับ สิบแปด องศาห้องกว้างเลย ก็ตั้งไปยี่สิบห้าองศาแล้วลองละไม่ตัดละ เมื่อกี้ลืมดูพัดลมนะ พัดลมต้องแรงนะครับ งั้นตัด มันเหมือนแอร์มันอยู่ในซอกนะครับ น้ำยาก็เหลือดูดอยู่ร้อยสิบนะครับ ไม่ตัดละไปเร่งพัดลมให้แรงขึ้นนะครับ กระแสช่างแมวเอาไว้ที่ห้าแอมป์นะครับ มันอยู่ในร่มครับ ก่อนหน้านี้ตัดนะครับตัด ปรับลมแรงก็ไม่ตัดละ โอเคยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับไงต้องให้ลูกค้าลองใช้ก่อนนะครับ เพราะว่าอาการนี้ อาจจะมีน้ำยาเริ่มซึมนะ แต่จะหายากนะซึมน้อยๆเนี่ย ประโยชน์ออก ออกดีนะ